พวกโง่ โง่ขนาดนี้เนี่ยไถนาสู้ควายยังไม่ได้เลยแม่
ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ตั้งใจเหมือนกัน กำไร
อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆเถียงกันได้ทุกวัน
แต่อีกแค่ลูกติดเมียน้อย แค่เห็นก็รำคาญตาแล้วลูกจะรับเลี้ยงไว้ทำไม
พ่อ
ขอได้ไหม
พี่ พี่จะทำอะไรฉันน่ะฉันไม่ว่า แต่เว้น เว้นกำไรให้คนได้ไหมพี่นะนะ
รำคาญไว้
แม่หยุดนะ
มึงมาก็ดีละ อีกสองสามวัน กูจะพาไปส่งเป็นเมียน้อยเสียกิก
เรื่องของเราก็เหมือนเรื่องของพี่ ถ้าเป็นบุหลันแล้ว พี่ยอมทำให้ทุกอย่างแหละ พี่ไม่อยากให้เราต้องทำเป็นเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา
พี่กา
เธอไม่มีผู้ใด หันมองมาไกลๆเธอก็จะ
พ่อจะยกฉันให้เสียกิน